พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์ซึ่งตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2566 เชคตามีมบินฮามัดอัลซานีเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์กรุงโดฮาในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวกาตาร์ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันมั่นคงระหว่างประเทศของเราทั้งสองดำเนินมาด้วยดีและน่าชื่นชมยิ่งตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับรัฐกาตาร์อย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือที่มีอยู่อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น เวลา 9:55 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 5 คน มีผู้เข้ารับพระราชทานรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น 1 คน รางวัลสีมอดินแดงประเภทสนับสนุน 1 คน รางวัลสีกาลพฤกษ์ 1 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 3,048 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าการศึกษาที่ดีย่อมช่วยพัฒนาบุคคลให้เจริญก้าวหน้าได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอริยะ ประเทศที่อุดมไปด้วยอริยชนย่อมสามารถพัฒนาเป็นอริยประเทศได้คือเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าเจริญด้วยวัฒนธรรมอันดีและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล บัณฑิตทุกคนจึงต้องขยันหมั่นศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีอริยะคือมีความเจริญทั้งด้านปัญญาและด้านศีลธรรมความเจริญด้านปัญญานั้นเกิดจากการขวนขวายใฝ่รู้แสวงหาความรู้ให้ยิ่งสูงขึ้นกว้างขวางขึ้นแล้วนำมาขบคิดพิจารณาตลอดจนฝึกหัดปฏิบัติจนเกิดเป็นความรอบรู้อันกว้างขวางหนักแน่นส่วนความเจริญด้านศีลธรรมเกิดจากการประพฤติดีทั้งทางกายวาจาและใจไม่ประพฤติไปในทางชั่วทางเสื่อมหรือเบียดเบียนผู้อื่นหากบัณฑิตสามารถพัฒนาตนเองได้ดังที่กล่าวมานี้ก็จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงทั้งยังสามารถพัฒนาบ้านเมืองของเราให้ยิ่งเจริญก้าวหน้าเป็นอารยประเทศมีสังคมที่สงบสุขมีวัฒนธรรมที่ดีงามมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองและมีความมั่นคงยั่งยืนสืบไป เวลา 13:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานเทคโนโลยีการเกษตรคณะเกษตรศาสตร์ทอดพระเนตรนิทรรศการและแปลงสาธิตการเกษตรภายใต้ชื่อ 60 ปีเกษตรมข.บทบาทการพัฒนาภาคการเกษตรที่ยั่งยืนของอีสานเพื่อนำเสนอผลงานการวิจัยและพัฒนาของคณาจารย์และบุคลากรของคณะเกษตรศาสตร์ที่เผยแพร่องค์ความรู้แก่เกษตรกรและผู้สนใจ ในการนี้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงพันธุ์พืชเช่นแปลงจัดแสดงข้าวโพดมข.และพันธุ์พืชจากการปรับปรุงพันธุ์โดยศิษย์เก่ามข.แปลงถั่วเหลืองพันธุ์มข.60 แปลงข้าวเหนียวพันธุ์มข. 60-1 และมข. 60-2 ส่วนโรงเรือนต่างๆเช่นโรงเรือนการผลิตพืชจะแสดงนวัตกรรมการผลิตไม้ดอกและไม้ผลเศรษฐกิจเทคโนโลยีการผลิตปทุมมานอกฤดูและการติดตามค่าการใช้น้ำของไม้ผลเศรษฐกิจโรงเรือนพันธุ์ผักและนวัตกรรมการผลิตพืชผักเช่นพริกและมะเขือเทศและโรงเรือนจัดแสดงเทคโนโลยีการผลิตผักยกแคร่อินทรีย์พร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงพันธุ์พืชที่พัฒนาโดยคณาจารย์และนักวิจัยของคณะเกษตรศาสตร์และพันธุ์พืชมูลค่าสูงกัญชาพันธุ์ KKU 01 คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อตั้งขึ้นมาพร้อมกับมหาวิทยาลัยโดยใช้อาคารเรียนของคณะเป็นสถานที่ประกอบพิธีเปิดมหาวิทยาลัยโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2510 จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลนวัตกรรมการผลิตพืชและสัตว์เศรษฐกิจบทบาทการพัฒนาภาคการเกษตรที่ยั่งยืนของอีสานจะแสดงผลงานวิจัยเช่นการใช้โดรนเพื่อตรวจวัดคุณภาพอ้อยโดรนอัจฉริยะการจัดการอ้อยหลังเก็บเกี่ยวลด PM 2.5 เพิ่มการกักเก็บคาร์บอนและผลผลิตอ้อยอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการถ่ายทอดเทคโนโลยีน้ำหมักชีวภาพจากกากปลาร้าในการผลิตมันสำปะหลังเพื่อลดต้นทุนเทคโนโลยีการผลิตชีวพันธุ์เพื่อควบคุมโรคและแมลงการจัดการธาตุอาหารพืชด้วยปุ๋ยไส้เดือนการจัดการโภชนะอาหารสัตว์เพื่อลดการปล่อยก๊าซมีเทนรวมถึงการพัฒนาไก่สายพันธุ์ไก่เนื้อและไก่ไข่เพื่อการผลิตที่ยั่งยืน กว่า 60 ปีที่คณะเกษตรศาสตร์ได้สรรสร้างและพัฒนาภาคการเกษตรของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งด้านการผลิตบัณฑิตและนำความรู้งานวิจัยไปช่วยยกระดับรายได้และฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้และนวัตกรรมด้านการเกษตรทั้งพันธุ์พืชและเทคโนโลยีการผลิตที่เกี่ยวข้อง
ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทอดพระเนตรเทคนิคการเลี้ยงปลาคาร์ฟและการขยายพันธุ์ปลาโดยเทคโนโลยีใหม่ๆณโอกาตะโคอิฟาร์มจังหวัดฟุกุโอกะตามคำกราบทูลเชิญของบริษัทโอกาตะโคอิฟาร์มจำกัด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ JL034 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอังคารที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 22:05 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ JL031 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพุธที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 16:20 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2566
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 จังหวัดชลบุรี เวลา 16:28 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดตั้งหน่วยขึ้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 มีภารกิจหลักสำคัญในการถวายงานแด่พระบรมวงศานุวงศ์และบุคคลสำคัญเกี่ยวกับการดำน้ำฝึกดำน้ำและการปฏิบัติการทางทหารที่นอกเหนือจากสงครามหรืองานตามที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ จากนั้นทรงเปิดพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยเนื่องในวาระสิ้นพระชนม์ครบ100 ปีและเพื่อให้เป็นสถานที่เคารพสักการะแก่กำลังพลของหน่วยตลอดจนประชาชนทั่วไป มีขนาดความสูง 174 เซนติเมตร หล่อด้วยเนื้อทองสำริดสลองพระองค์ในชุดทหารเรือ ออกแบบโดยอาจารย์สนั่นศิลากร ประติมากรเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนพันพุ่มและลัญจกรได้รับการออกแบบโดยช่างสิบหมู่กรมศิลปากร สัญลักษณ์ที่อยู่บนพานพุ่มเป็นเกลียวคลื่น สื่อถึงอัตลักษณ์ของการปฏิบัติงานของทหารเรือ ความกลมเกลียว ความสามัคคี ตรงกลางพานพุ่มมีตราสัญลักษณ์ประจำหน่วย ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบ โดยจะประดิษฐานบริเวณด้านหน้า อาคารกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจ กองเรือยุทธการ 642 และในวาระดังกล่าว ยังได้จัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึก เพื่อให้ผู้เคารพศรัทธาได้ร่วมบูชา และจะมอบให้กับกำลังพลกองทัพเรือ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นขวัญกำลังใจ และคุ้มครองให้ปลอดภัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เวลา 9:44 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 มหาวิทยาลัยมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามซึ่งสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษาแก่ประธานองคมนตรีโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และมอบรางวัลพระธาตุนาดุลทองคำแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมประเทศชาติรางวัลเชิดชูเกียรติแก่นักวิจัยดีเด่นรวม 8 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2565 ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 6,135 คน โอกาสนี้ได้มอบโอวาทความว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแล้วย่อมเป็นที่หวังของสังคมว่าจะต้องเป็นผู้มีความรู้ดีและมีความคิดดี ในเรื่องความรู้ดีนั้นเชื่อว่าทุกคนคงเข้าใจดีอยู่และควรจะต้องมั่นใจด้วยว่าเป็นสิ่งที่มีพร้อมอยู่แล้วเพราะได้ศึกษาเล่าเรียนมาจนได้รับปริญญาแล้วโดยทั่วกัน ข้าพเจ้าจึงขอกล่าวถึงเรื่องความคิดดีเพื่อให้เข้าใจถูกต้องตรงกัน ความคิดดีนั้นคือความคิดที่เป็นสาระเที่ยงตรงเป็นกลางและตั้งอยู่ในเหตุในผลตามเป็นจริงผู้ที่มีความคิดดีไม่ว่าจะคิดเรื่องใดสิ่งใดก็เป็นคุณเป็นประโยชน์และสามารถนำความคิดไปใช้ให้เกิดบังเกิดผลดีทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมได้เสมอไม่มีอับจนยิ่งประกอบกับความรู้ดีด้วยแล้วก็ยิ่งสามารถสร้างสรรค์จรรโลงความดีความเจริญให้งอกงามขึ้นในสังคมและชาติบ้านเมืองได้อย่างมากจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนตนเองอยู่เสมอให้เป็นผู้มีความคิดดีควบคู่กับความรู้ดี
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เวลา 10 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 2 คนและบัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,547 คน โอกาสนี้ได้มอบโอวาทความว่าปัจจุบันนี้เห็นได้ว่าหน่วยงานและองค์กรต่างๆมีการปรับรูปแบบการทำงานเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่คนเราสามารถติดต่อสื่อสารและส่งผ่านข้อมูลกันได้อย่างรวดเร็วในหลากหลายช่องทางโดยวิทยาการและเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นอย่างมากการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานต้องมีความรู้ความเข้าใจในวิทยาการและเทคโนโลยีทั้งรู้จักปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอยู่เสมอจึงขอให้บัณฑิตทุกคนมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมพร้อมทั้งฝึกฝนตนเองให้มีความคิดกว้างไกลและเฉียบคมสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในการทำงานได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพข้อสำคัญต้องรู้จักนำข้อมูลต่างๆรวมทั้งวิทยาการและเทคโนโลยีมาใช้ให้บังเกิดผลที่ดีที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์สูงสุดถ้าทำได้แต่ละคนก็จะสามารถทำงานให้บรรลุผลสำเร็จนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์พร้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนที่จังหวัดสระแก้ว กาญจนบุรี และราชบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศโดยวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 300 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองทัพภาคที่ 1 ณ กองร้อยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 2 อำเภอโคกสูงและกองร้อยทหารพรานที่ 1303 บ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่
มหาวชิราลงกรณ์
ในตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 150 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองทัพภาคที่ 1 ณ จุดตรวจช่องทางบ้านน้ำพุร้อนกองร้อยทหารพรานที่ 1403 อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 1401 บ้านตะโกล่างอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 150 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังสุรศรีณกองร้อยทหารพรานที่ 1401 บ้านตะโกล่างอำเภอสวนผึ้งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารบกตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
องคมนตรีเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนและติดตามความก้าวหน้าการจัดสร้างหอศิลปหัตถกรรมบนพื้นที่สูง ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนเพื่อต่อยอดจากการนำเสนอรูปแบบการพัฒนาพื้นที่สูงของโครงการหลวงในเวทีการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ 66 เพื่อให้ได้ศึกษาเรียนรู้งานของโครงการหลวงโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม 2566 มีผู้ร่วมอบรมจาก 9 ประเทศ ประกอบด้วยการบรรยาย การเยี่ยมชมแปลงวิจัย สายพันธุ์กาแฟที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ พบปะเกษตรกรในแปลงปลูกกาแฟแบบผสมผสาน เยี่ยมชมธุรกิจกาแฟของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ฝึกปฏิบัติในกระบวนการจัดการกาแฟ หลังจากเก็บเกี่ยว และแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการปลูกกาแฟของแต่ละประเทศ ตอนบ่ายได้ประชุมติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างหอศิลปหัตถกรรมบนพื้นที่สูง ซึ่งสร้างขึ้นในพื้นที่สวนโครงการหลวง เขตอุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อสนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่ออนุรักษ์งานศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาบนพื้นที่สูง รวมทั้งเป็นจุดเรียนรู้ภูมิปัญญา งานหัตถกรรมชนเผ่า และจำหน่ายสินค้าหัตถกรรม โดยจะเปิดให้เข้าชมปลายเดือนมกราคม 2567
นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ ที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีมติให้สำรวจจัดทำบัญชีพันไม้และพันสัตว์ในพื้นที่โครงการซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์และมีการบริหารจัดการดูแลรักษาโดยคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยหลักเกณฑ์ที่ทางวัดกำหนดขึ้นโดยให้ราษฎรจัดเก็บของป่าเห็ดหรือหน่อไม้เพื่อการบริโภคเท่านั้นและในทุกวงรอบของปีจะระดมราษฎรมาช่วยปลูกเสริมป่าไม้จัดทำแนวกันไฟรวมทั้งให้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้ามาศึกษาสมุนไพรโดยเฉพาะต้นจันแดงและถอดเสี้ยนซึ่งเป็นสมุนไพรที่สำคัญและหายาก
ช่วงนี้ขอเชิญชมหน่วยงานสำคัญ